สวัสดีครับพี่เจี๊ยบครับพี่เจี๊ยบครับเจ้าของร้านนี่เลยก๋วยเตี๋ยวเป็ดนางเลิ้งแต่ว่าอยู่ประชาชื่นแล้วทำไมถึงชื่อนางเลิ้งล่ะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เป็นของอาอีกับอาแปะเดิมที่เขาเคยขายอยู่ในตลาดนางเลิ้ง
อยู่ที่นางเลิ้งนี่กี่ปีแล้วปีพศอะไรจำได้ไหม
ปีพศเนี่ยจำไม่ได้ สมัยแปะตอนเด็กๆก็ไปทำกับอากง
ครับ ครับ
ก็นับถือเป็นลูกเป็นหลานเลย เขาก็สอนสูตรสอนอะไรก็ช่วยงานมาตลอด
ครับ
จนตอนหลังอากงแก่มากแล้วก็เลยถ่ายทอดให้อาแปะเนี่ยทำ
ซึ่งอาแปะไม่ใช่เป็นลูกแท้ๆด้วยแต่ไปช่วยงานจนรักกันเป็นลูกเป็นหลานเลย
ไม่ใช่ ก็แต่นับ เป็นลูกเลย เป็นลูกบุญธรรมไปเลยอะไรแบบนี้ค่ะค่ะ
โอ้ โอ้ก็เลยยกให้ตอนนี้อยู่นางเลิ้ง
ค่ะ
แล้วย้ายมาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วครับ
ย้ายมาอยู่ที่เนี่ย20 กว่าปีแล้วค่ะ เกือบ30 ปีแล้วค่ะ
โหก่อนนั้นก็นานมากไม่ได้นับเลยเนอะ
ตรงนั้นก็ไม่ได้นับเลย <chuckles> ณ
โอ้แต่มาอยู่ที่นี่พี่เจี๊ยบเป็นคนดูแลหมดเลยเหรอ
ช่วงหลังมา10 กว่าปีเนี่ยจะมาดูแลตรงนี้ค่ะ
อ๋อทำไมถึงย้ายมานี่ล่ะ
อีเขามาซื้อบ้านไว้ก่อน
ครับ
นะคะ แล้วก็เที่ยวไปเที่ยวมาขายอยู่ตลาดนางเลิ้ง
อืม
แล้วทีนี้ก็คิดว่ามาอยู่บ้านเลี้ยงลูกด้วย มีลูกน้อยอ่ะ
อืม
ก็มาอยู่ที่นี่ด้วย แล้วก็เปิดขายทางนี้ไปเลย แรกๆก็โอเคอ่ะ ขายได้ไม่เท่าไหร่ แต่มาแล้วเรื่อยๆลูกค้าก็ติด
อืม
เพราะว่าสูตรเก่ามาจากตลาดนางเลิ้ง
มันมีชื่ออยู่แล้วคนพอเห็นว่ามันเปิดตรงนี้ก็เลยตามมากินกันใหญ่เลยนะครับผมเอาล่ะทีนี้อยากจะรู้แล้วว่าที่อร่อยแล้วก็คนตามมากินเนี่ยมันมีสูตรเด็ดยังไงเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูข้างในเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ เชิญค่ะ
ไปจ้า เอาล่ะเราบุกเข้ามาตรงนี้นะครับเราพูดถึงเป็ดก่อนดีกว่าเนอะตรงนี้มีเป็ดนะมีชิ้นส่วนอะไรบ้างครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เป็นชิ้นส่วนเป็นน่องนะคะ แล้วก็จะเป็นสะโพกนี้
ก็คือเราให้เป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเนื้อนะคะ เนื้อที่หั่นแล้วเนี่ยใส่เสริมด้วยค่ะ
เป็ดนี่เราใช้เป็ดสายพันธุ์ไหนครับ
เชอรี่ค่ะ เป็ดจะเป็นเป็ดตัวใหญ่ๆแบบนี้
ทำไมถึงใช้เชอรี่อ่ะเพราะอะไร
ก็เนื้อจะเยอะค่ะ
อืม
เนื้อจะเยอะแล้วก็ตัวใหญ่
เวลาเตรียมเป็ดก่อนที่จะนำพะโล้เนี่ยทำยังไงครับ
นะคะ เราล้างทำความสะอาดเป็ดเสร็จปุ๊บก่อนจะต้มเนี่ย เราก็ต้องใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือไปในตัวเป็ดนิดนึงเพื่อช่วย
อืม อ๋อใส่ไปในตัวเป็ดเลยเหรออ่า
ใช่ค่ะ นิดหน่อยเพื่อให้มีรสชาติเพิ่มขึ้น
ครับ อืม
ส่วนน้ำพวกเครื่องเทศแล้วว่าไม่มีกลิ่นสาบหรืออะไรพวกนี้เราก็จะใช้เป็นพวกข่า แล้วก็จะมีเม็ดฉกเกวจี้นะคะภาษาจีนเรียกฉกเกวจี้
ครับ อันนี้คือน้ำที่เรามาตุ๋นเป็ดคือใช้เดียวกับน้ำซุปไหมครับ
น้ำซุปก็คือปรุงเพิ่ม แล้วก็ต้มเป็ดในนี้แต่ละวันนะคะ แล้วก็จะเอาน้ำตุ๋นเนี่ยนะคะ เสริม
เครื่องน่ะเหมือนกันแต่อันนี้จะเข้มข้นกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พอตุ๋นเป็ดนี่ใช้เวลากี่ชั่วโมง
1 ชั่วโมงครึ่ง
1 ชั่วโมงครึ่งก็จะได้เป็ดที่นุ่มแล้วก็หอมอร่อยไร้กลิ่นคาวเรียบร้อย
หอมค่ะ ใช่ค่ะ
กว่าจะได้เนื้อเป็ดตุ๋นกลิ่นหอมเนื้อนุ่มๆแทบละลายในปากแบบนี้เนี่ยต้องมีการระดมเครื่องเทศแบบเข้มข้นใส่ลงไปถึง9ชนิดเลยทีเดียวค่ะที่คุ้นๆกันก็จะเป็นอบเชยโป๊ยกั๊กตามด้วยเฉาโกหรือลูกเฉาก๊วยช่วงเจียหรือพริกหอมลูกจันทร์ตามด้วยรากผักชีกระเทียมพริกไทยและข่าตุ๋นรวมกับเป็ดทั้งตัวเป็นเวลาที่พี่เจี๊ยบบอกไว้ก็จะได้เป็ดตุ๋นเลิศๆแล้วล่ะค่ะ
น้ำซุปตรงนี้
ค่ะ
ในนี้เราใส่กระดูกเป็ดด้วยไหมครับ
ด้วยค่ะใส่กระดูก
อ๋อในนี้ก็ยังมีเนื้อเป็ดด้วยนี่
มีกระดูกเป็ด
กระดูกเป็ดนะ
แล้วก็โครงไก่ช่วยให้มันหวานเพิ่ม
ใส่กระดูกเป็ดแล้วก็โครงไก่เข้าไปในนี้ทำให้น้ำซุปหวาน
ใช่ค่ะ ซึ่งเราจะไม่มีชูรส
ที่น้ำดำๆนี่มันเกิดจากอะไรอ่ะ
น้ำเป็นพวกน้ำซอสน้ำปรุงแล้วก็ใส่เป็นพวกน้ำซีอิ๊วดำช่วยแต่งสีให้ตัวเป็ด
ให้สีสันมันน่ารับประทานนั่นเองนะครับผมในนี้ต้องต้มนานไหมครับสำหรับน้ำซุปเนี่ยถึงจะใช้งานได้
น่ารับทานค่ะค่ะ น้ำซุปก็ชั่วโมงกว่าเหมือนกัน
เอาละเส้นเรามีเส้นอะไรบ้างครับ
เส้นก็จะมีตั้งแต่เส้นใหญ่เส้นเล็กนะคะเส้นหมี่บะหมี่บะหมี่จะมี2เส้นนะคะเป็นบะกลมกับบะแบน
อ่าฮะ
บะหมี่กลมก็จะเป็นส่วนใหญ่ลูกค้าจะทานเป็นบะหมี่แห้งส่วนบะหมี่แบนก็จะเป็นบะหมี่น้ำ
มีเปาะนี่แบบโบราณโบราณเลยต้องมี
ค่ะค่ะค่ะ
ร้านไหนที่เก่าแก่จริงต้องมีเส้นเปาะนะมีเปาะนะครับผมอ่ะตอนนี้มาชิมกันดีกว่าเอาบะหมี่เป็ดตุ๋นน้ำหนึ่งที่นะครับผมขอบคุณครับ
นะคะ แบบนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ในส่วนของเนื้อเป็ดและน้ำซุปนั้น มันดีไปหมดทุกอย่าง ไม่ไหวจะทนแล้วค่ะเฮียน็อตค่ะพาไปที่โต๊ะทีชิมแทนก็ได้ แต่ตอนนี้คือแบบอยากดูแล้ว
เอาละครับพร้อมมาชิมแล้วนะครับบะหมี่เป็ดตุ๋นนะครับนี่เลยโอ้โหเป็ดนี่แค่ใช้ตะเกียบเขี่ยๆเนื้อก็หลุดออกจากกระดูกแล้วโอ้โหเป็นไงล่ะ
ค่ะ
เหมือนย้อนวันวานเลยเนาะ เวลาไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่แบบว่าเป็นร้านเก่าแก่มันจะมีรสชาติแบบเนี้ยกลิ่นและความเข้ม
<chuckles> ค่ะ จะเป็นกลิ่นหอมเครื่องเทศค่ะ
กลิ่นหอมแล้วก็ความเข้มข้นของเครื่องเทศอย่างเงี้ยเส้นหมี่เปาะนี่มันก็เข้ากับก๋วยเตี๋ยวเป็ดมากเลยนะ
ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ
เพราะว่าเส้นของมันเนี่ยจะดึงน้ำซุปขึ้นมาด้วย
ใช่ค่ะ
จะเกาะได้มาด้วยนะครับผม
อือหือ
ถ้าอยากทานแบบก๋วยเตี๋ยวเป็ดแบบรสชาติ original แท้เนี่ยแนะนำเลยครับผมอ่ะนอกจากเป็ดแล้วก็มีไก่ด้วย
มีไก่ค่ะใช้น้ำเดียวกัน
ทำวิธีการทำเหมือนเป็ดทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยค่ะ
เครื่องปรุงส่วนผสมเหมือนเป็ดทุกอย่างแต่เปลี่ยนจากเป็ดเป็นไก่เท่านั้นเองนะครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะเพราะว่าลูกค้าบางท่านอยากทานไก่ก็จะได้ทานตรงนี้ได้เลยแล้วก็เปื่อยเหมือนกัน
เปื่อยเหมือนกันเนี่ยจับขึ้นมาก็หลุดละ
ค่ะ
นอกจากตัวก๋วยเตี๋ยวแล้วเราก็ยังมีเมนูอื่นด้วยเป็นเมนูเครื่องเคียง
ก็จะเป็นค่ะเป็นเนื้อเป็ดสับค่ะเนื้อเป็ดพะโล้
อันนี้คืออะไรครับ อันนี้ก็มีน้ำจิ้มพิเศษทำเอง
ค่ะทำเอง
อันนี้พิเศษไงครับน้ำจิ้มของเรา
จะออกรสเปรี้ยวเค็มหวาน
เป็นแบบโบราณโบราณเลยจะต้องกินแบบนี้เพราะหลังๆนี่กินกับเป็ดพะโล้เขาแค่ใส่เหมือนพริกน้ำส้มอย่างเดียวใช่ไหม
โบราณค่ะ ใช่ค่ะใช่
แต่ถ้าโบราณต้องเป็นแบบนี้
อันนี้ก็จะมีรสชาติเป็น3รสค่ะ
ครบจริงๆเลยก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยๆแบบนี้นี่ถามเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นนะคะ50 บาท
50 บาทนะได้น่องหนึ่งน่องนะ
ค่ะ หนึ่งน่องแล้วก็มีเนื้อ
มีเนื้อด้วยนะ
ให้ค่ะ
มีเลือดให้ด้วยเนื้อเส้นด้วยนะไก่แล้วครับ
มีเนื้อค่ะ นะคะ ชามละ40 บาทค่ะ
ไก่ถูกกับเป็ด
ถูกกว่าเพราะว่าจะเป็นน่องไก่
น่องไก่ก็ให้เป็นน่องหนึ่งน่องนะ
มันตัวราคาของไก่จะถูกกว่าด้วยนะคะแล้วก็ขายราคา40
เราก็ไม่ได้ขายแพงอะไร
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นจานเป็ดเปล่าๆเนี่ยครับ
ถ้าเป็นจานเป็ดสับก็120 บาทค่ะ
110 บาทนะครับผมช่วงแรกที่พี่เจี๊ยบรับสืบทอดวิทยายุทธมาจากบรรพบุรุษเราเนี่ยมันยากไหมกว่าจะทำให้สูตรใกล้เคียงเขามากเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ก็สมัยก่อนนะแปะเขาทำเนี่ยใช้คำว่าอียิปต์
แปลว่าอะไร
อียิปต์ก็คือหยิบหยิบเอากะเอา
อ๋อไม่ได้มีการคำนวณอะไรเลยใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ ทีนี้พอเรามารับทอดเนี่ยจะทำยังไงให้ได้มาตรฐานแบบเขาใช่ไหมคะ
ครับผม
เราก็เลยบอกแปะหยิบมาแล้วกันแล้วเราก็จัดทุกอย่างใส่ถ้วยใส่ถ้วยแล้วเราก็มาชั่งตวงวัดเอา
โอ้โหต้องทำแบบนี้เลย
ค่ะ ทำเป็นสูตรขึ้นมาเลย
แล้วทุกครั้งที่อาแปะเขาหยิบเนี่ยมันเท่ากันทุกครั้งไหม
ก็ประมาณว่าแม่นเป๊ะนะคะเพราะค่อยทำมาหลายสิบปีมาก
อืม
30-40 ปีอะค่ะ
รสชาติไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยจากการหยิบจากความชำนาญของตัวเองเนี่ยนะ
ของใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ตอนช่วงที่เราสืบทอดกันมาก็อาแปะก็มายืนขายมายืนอธิบายมายืนสอนเป็นเดือนนะคะ
อืม อืม ใช้เวลาหลายเดือนเลยกว่าจะได้แบบนี้
ทางอาอีด้วยใช่ค่ะสอง ใช่ค่ะ
จนวันนี้เราก็สามารถที่จะมายืนหน้าเตาแทนอาแปะแทนอายีได้แล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ค่ะ ใช่ ดีใจค่ะเพราะว่าเราสามารถถ่ายทอดทุกอย่างของเขาได้หมดหนึ่งนะคะกับสืบทอดเจตนารมณ์แม้กระทั่งเขาผ่านมาทุกวันนี้เราก็ยังขายอยู่
อืม อืม
นะคะเขาก็รู้สึกภูมิใจว่าเออเราทำได้นะแล้วเราก็รู้สึกภูมิใจที่ว่าเขาให้เราจริงๆ
อืม
ค่ะให้ด้วยใจ
ครับผม
ค่ะ
เราจะมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยๆแบบนี้กินไปอีกนานแค่ไหนมีลูกมีหลานไหม
ก็มีค่ะ
มีนะเขาสืบทอดต่อไหม
มี ก็มีเริ่มทำเป็นสาขา2แล้วนะคะ
อ่า สาขาสองอยู่ที่ไหนจ๊ะ
ค่ะประชานิเวศ1ค่ะ
อยู่ใกล้ๆแถวๆนี้นะครับก็สามารถมาได้2ร้านสะดวกสะดวกนะครับผมอยากจะมาทานและก๋วยเตี๋ยวเป็ดแบบรสชาติดั้งเดิมจริงๆเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ค่ะ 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 หลังมหาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะมาในหมู่บ้านท่าทรายค่ะ
อืม ครับผม
ค่ะอยู่ตรงฝั่งด้านในสวนหย่อมนะคะ
แถวนี้ของทานเยอะไปหมดเลย
ขายค่ะขายหลาย
แต่ร้านเนี่ยอยู่ในสวนหย่อมนะบรรยากาศร่มรื่นสบายเลยนะครับผมเปิดไปกี่โมงครับ
ค่ะ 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 เปิด8:30ค่ะแล้วก็ปิด3 โมงเย็น
ทุกวันไหม
ทุกวันค่ะ
มีวันหยุดไหม
มีก็จะเป็นบางช่วงค่ะช่วงปลายๆเดือนอันเนี้ยหยุดให้เด็กพักอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ช่วงปลายเดือน อ๋อแบบนั้นขายดีมาก
ค่ะ
ทั้งวันมีคนมาแน่นมันก็ต้องหยุดให้นกลูกน้องพักด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมอ่ะผ่านมาแถวนี้ก็อย่าลืมแวะมาทานนะครับผมวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยครับเกียร์ผมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ